ต่อจากนี้ไปฟังพระวินัย สติวินัยโย สติแปลว่าระนึกได้ วินัยโยแปลว่าศีล โยแปลว่านำออก เป็นเครื่องชำระล้าง กิเลส เป็นเหตุเกิดทุกข์สาบทาจิตใจนั่น เมื่อเราน้อมมา วินัยศีลธรรมคำสอนพระเจ้าเข้ามาเป็นเครื่องชำระเป็นเครื่องฟอก เป็นเครื่องต่อยเป็นเครื่องถอน เรากิเลสสิ่งเศร้าสมองออกจากใจ เราก็จะผ่านพ้นไปจากพยามัจจุราชได้ ศีลเป็นเหตุ เมื่อเราประพฤติปฏิบัติเรียบร้อยดีแล้วนั้น ก็เลยบันดาลให้ จิตรวมลงสู่สมาธิตั้งมั่นคณิกะอุปละอัปปนาได้ ทีนี้ เมื่อสมาธิตั้งมั่นเกิดขึ้นแล้วกับศีลเข้ากัน ปัญญาความรอบรู้รู้รอบในกองสังขารเกิดขึ้น ในความตั้งมั่นความสงบของของจิตนั้น เมื่อสงบครบแล้วต่อจากนั้นศีลสมาธิปัญญา ก็ต่อยถอนเรากิเลสออกจากจิตใจเท่านั้นเมื่อชำระออกหมดแล้วจิตนั่นก็พ้นจากเครื่องร้อนเครื่องลอยลัดเครื่องผูกมัดอยู่ในโลกก็สบายเท่านั้น อันนี้แหละไม่มีสิ่งใดหรอกที่จะแก้ ทิฏฐิมานะกิเลสออกจากดวงจิตได้มีแต่ศีลสมาธิปัญญามรรคแปดโพชฌงค์เจ็ดสมถวิปัสสนาเท่านั้น ทีนี้ก็ อนิยตสอง ข้อที่หนึ่งภิกษุ นั่งอยู่ในห้องอันเดียวกันกับผู้หญิงสองต่อสองที่รับตาแต่ไม่รับหูของสงฆ์นั่น สงฆ์ได้ยินอยู่นะพูดอย่างโน้นอย่างนี้ อยู่ในห้องนั้น ที่นี่ก็มีผู้ควรเสียในสถานที่นั่น มาแล้วก็โอ้ทำไมเนาะ พูดก็เล่นเฉยๆหรอก แต่แล้วก็ขาไก่ขาอยู่นะ อ่ามือจับดมจับทุกอย่างเลย อืมจับของดีจบแล้วก็มาดมนี่แหละ อ่า ทีนี้ก็นำนำธรรมวินัยมาแสดงในธรรมกลางสงฆ์ว่าสงฆ์ทั้งหลาย ภิกษุกอกับหญิงขอนั่งในห้องเดียวกัน ทำท่าทางกิริยามารยาทเหมือนคนสาบานขาไก่ขาบ้าง และมือจับต้องของลับอะไรบ้าง นั่นแหละของดีเขาบ้าง แต่แล้วทำอย่างนี้สงฆ์จะทำอย่างไรถ้าปล่อยว่างปล่อยไว้ทำไปอย่างนี้ ก็ไปไม่เป็นสิ้นดีในสมณะในศาสนานี่จะควรเลี้ยงไว้หรือจะปรับโทษ และสงฆ์ก็เรียกประชุมสงฆ์นะดูก่อนท่าน ถ้าได้ทำผิดอย่างเขาว่าเหรอโอ้ยอมผิดนะ ถ้าเขารับอย่างไรสังฆาทิเศษปากิตติอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าเขายอมรับโอ้ผมได้จับต้องดูครับ นะของลับมันเป็นไงผมมาหุ้มดูนะจกดูจกกับมันดมดูหอมหวนเสื่องใจ หอมหวนเสื่องใจ นั่นแหละเป็นอย่างนี้เนาะสมพ่อพ่อแม่ของเราตายฆ่ากันเนี่ยเพราะของนั้นมันดีเราจับดูนมกำดูโอ้แค้นเจ้าเงานี่นะ โอ้กำท้องน้อยก็สวดเจ้าก็ตกลงไปข้างใต้ก็สวดเจ้าก็เป็นคนปวกหมูสีนั่นแหละโอ้ดีอย่างนี้เนาะแต่ผมก็ไม่มีความกำหนัดดอกจับชมดูเฉยๆมีกำหนัดแต่ว่าสงสัย นั่นแหละ ที่นี่เป็นอย่างนี้กำหนัดไม่กำหนัดก็ไม่ใช่ควรปรับของผมว่าสังฆาเสกก็ยอมรับ หรือปกติก็ยอมรับ นั่นแหละหรือทรมานผมสังฆาเสกก็ยอมรับ ให้ผมหลับผมเจอนะ นั่นแหละที่นี่สงฆ์ก็ไม่ได้หรอกพระหัวเด้อ ปรับสังฆาทิเศษสมควรฐานะเอาไหมเอา สงฆ์พร้อมกันแล้วพระวินัยธรเอาตัดสิน ทีนี้ แต่อย่างนี้จะทำต่อไปนะต้องอยู่ปริวาสกรรมนะ นั่นแหละ นำอภานแล้วจึงจะพ้นจากกรรมได้ นั่นแหละอย่างนี้อย่าเพิ่งทำนะถ้าทำแล้ว เป็นอันว่าเหยียดหยามธรรมะคำสอนพระเจ้าเป็นกิจไม่ดี ทำให้ศีลขาด อย่างต่ำก็ขาดปกิติทุกกฎ สังฆาทิเศษอย่างกลางอย่างสูงประสิทธิ์ นั่นแหละไม่ดีและกุลบุตรลูกหลานมาสุดท้ายภายหลังเขาไม่รู้ระเบียบแบบแผนธรรมวินัยนั้นแล้วเขาจะเอาเป็นตัวอย่าง เมื่อเขาเอาเป็นตัวอย่างเป็นอย่างไรก็เพชรทั้งนั้นห้ามมรรคผลนิพพานของลูกหลานมาสุดท้ายภายหลังได้ใช่ว่าเราขาดความเมตตาจงรักภักดีลูกหลานมาสุดท้ายภายหลังไม่รู้พาเขาทำผิดอยู่เสมอไม่เป็นไปการเจริญสุนธรรมก็ไม่เป็นไปมีแต่ทิพหายทิพหายเท่านั้นอันนี้ไม่ดีจงเลิกละเสียอย่าเพิ่งทำต่อไป นี่แหละ ข้อที่สอง ภิกษุนั่งอยู่ในที่ลับหู กับผู้หญิงสองต่อสองที่ลับ แต่ตาของเห็นอยู่ แต่มันไกลไม่ได้ยินคำพูดอย่างไรนั้น ถ้ามีผู้ควรเสียมาในสถานที่นั้นหญิงชายก็ดีผู้ควรเสียได้แก่พระโสดาผลนี่แหละ ผู้ไม่มีอคติธรรมประจำใจพี่น้องก็ตามปล่อยวางเท่านั้น ลอง เกียรติชังทั้งนั้น และนำธรรมสองอย่างมาแสดงคณะธรรมกลางสงฆ์ ท่านทำแล้วโอ้ สงฆ์ทั้งหลายภิกษุกว่ากับมิงขอนั่งด้วยกันนะ สองต่อสองข้าพเจ้ามาเห็นแล้ว น่ารังเกียจ เป็นกิริยามารยาทของคนชาวบ้าน ดูท่าทางนะ นั่นแหละ <coughs> ถ้าเขา สงฆ์เรียกตัวประชุมแล้วซักไล่ไต่ถาม ถ้าเขารับอย่างไร ก็ให้เขาปรับอย่างนั้น ปราชิกสังฆาทิเศษปาจิตตีอย่างใดอย่างหนึ่งหรือผู้ควรเสียนำมานั่นอ๋อไม่ควรหรอกท่าน ไอ้ผมดูแล้วมันแสบกลางก็แล้วนะ เดินหน้าทางเลี้ยงหลาแล้ว กิริยามารยาทหายใจอย่างหืดหายหืดหายมันอินนะ มันแสบกันใหม่ๆ ได้แล้วผ้าก็เปียกเปื้อเปียนน้ำ กิริยามารยาทแน่นอนต้องปรับสังปราชิกนะเออหรือสังฆาทิเศษ ได้แหละเอาขึ้นกับผู้นำข่าวสารมาบอกสงฆ์นั่นสงฆ์ก็ไม่ได้หรอกพระหัวเด้อ ปรับสังฆาทิเศษสมควรฐานะเอาไหมเอา สงฆ์พร้อมกันแล้วพระวินัยธรเอาตัดสิน ทีนี้ แต่อย่างนี้จะทำต่อไปนะต้องอยู่ปริวาสกรรมนะ นั่นแหละ นำอภานแล้วจึงจะพ้นจากกรรมได้ นั่นแหละอย่างนี้อย่าเพิ่งทำนะถ้าทำแล้ว เป็นอะไรเหยียดหยามธรรมะคำสอนพระเจ้าเป็นกิจไม่ดี ทำให้ศีลขาด อย่างต่ำก็ขาดปฏิติทุกกฎ สังฆาทิเศษอย่างกลางอย่างสูงประสิทธิ์ นั่นแหละไม่ดีและกุลบุตรลูกหลานมาสุดท้ายภายหลังเขาไม่รู้ระเบียบแบบแผนธรรมวินัยนั้นแล้วเขาจะเอาเป็นตัวอย่าง เมื่อเขาเอาเป็นตัวอย่างเป็นอย่างไรก็เพชรทั้งนั้นห้ามมรรคผลนิพพานของลูกหลานมาสุดท้ายภายหลังได้เสียว่าเราขาดความเมตตาจงรักภักดีลูกหลานมาสุดท้ายภายหลังไม่รู้พาเขาทำผิดอยู่เสมอไม่เป็นไปการเจริญสมธรรมก็ไม่เป็นไปมีแต่สิบหายสิบหายเท่านั้นอันนี้ไม่ดีจงเลิกละเสียอย่าเพิ่งกระทำต่อไป นี่แหละเมื่อเลิกละไม่กระทำแล้วก็เป็นผู้เจริญงอกงามไพบูลย์พูนสุขในศาสนาธรรมคำสอนพระเจ้าทุกวาราติการ นัยยะดังรับประทานพระวินัยมา ปาราชิกสี่สังฆาที่เศษสิบสามนิยตสองก็จบเพียงแค่นี้ขอยุติไว้แต่เพียงนี้